โอเคนะครับก็สวัสดีคนในผมตอนนี้กลับมาอยู่กับผมครับน้องลาวาตูกับน้อง
น้ำใจครับผม
โอ้โหทำไมน้องน้ำใจหน้าเปลี่ยนไปล่ะเราจะจำได้ว่า1 ปีแล้วเราไม่ได้หน้าตาที่ไม่ใช่เหรอน้องน้ำใจ
รู้สึกเราสองคนจะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใช่ไหมพี่
ใช่ไปทำที่1 ปีแล้วหรือเปล่าล่ะที่เราบินเครื่องบินไปอะนะ ใช่เหรอ
ใช่แล้วเครื่องบินตกพอดีอะพี่
แล้วทำไมเราทำหน้าเหมือนกันเลยวะเนี่ย
เราทำร้านเดียวกันไงพี่
น้อง อ๋อร้านเดียวกันแล้วกี่บาทวะ
20 บาท
จะ20 บาทเหรอน้องใจ
ก็เราเก็บวันละบาทอะพี่
ทำไมเราขยันแต่มาต้องน้ำใจ
เฮ้ยเราไม่เชื่อครับ เราแบบเรารวยเว้ยเราไปตั้งเราแบบเก็บตั้งหลายวัน
โอ้โหหน้าขาวเปี้ยเลยจากหน้าแดงๆอ่ะนะ ว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอน้องน้ำใจ
สุดยอดเลย มาเปิดลัคกี้บ็อกสู้กับ
กับ
แคตเตอร์
<laughs> ก็แกเตอร์คนไหนล่ะ แล้วเขาแกเตอร์ทางซ้ายดูเนี่ยเขาคือใครอ่ะน้องน้ำใจ
เขาทางนู้นเหรอ
ไม่ใช่ตังนี้ไอ้บ้า
เอาเหรอทางนู้นเหรอ
ไอ้ตามพี่มาตามพี่มา
เขาโอเคแล้วเราจะประชิดทำไมเนี่ย
ค่อยๆย่องนะเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาเอามีดแทงตูดเราเดี๋ยวเราตาย
เดี๋ยวพี่เขาไม่ใช่เกย์พี่
<laughs> มาตามมาตามมาตามมา อุ้ยเขาคือใคร้อ่ะ
โอ พี่กัญชาอีกแล้ว
ไม่ใช่พี่คัจจามันไม่ใช่คัจจา
เอาพี่กัญชาเอาพี่กัญชา
แล้วพี่คัจจามีเลือดเท่าไหร่วะน้องน้ำใจ
100 ล้านมาพี่
100 ล้านมันป้ากันดิ 2,500
เอา 2,500นี่แบบเล่นดีกว่า
<laughs> แล้วอะไรเลยก็ขออนุญาตพี่กระจายดิน้องน้ำใจ
ขออนุญาตนะครับพี่ผม
นะครับขออนุญาตจะเอาสกีมาฆ่าพี่นะครับผมนะ
ได้ขอบคุณครับ
นี่ตีแม่งเลยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เด้เด้โอ้ ดุพี่เขาดุพี่
แล้ววันนี้เราเปิด lucky block อะไรเหรอวะ
อ่า เอมอรอน
โอเคเอ็มรอนงั้นเราไปเปิดกันดีกว่า
เอมอรอนหรือไอรอนนะ
ไอเมลอน
อ่ะไอมอรอนนี่คือเอมอรอน
ไอ้บ้าเอมลอนสีเหลืองๆอ่ะ
โอเคได้
ไม่ใช่สีเหลืองสีเขียว
เรา
โหวันนี้เราเปิดกันในหมู่บ้าน ABC น้องน้ำใจโหเราอยากอวดหน้าแล้วมากเลย
สีเหลืองพันเพชร โอเคใช่ เอ้
โอเค
เราเดี๋ยวชุดก่อน
นี่ ลัคกี้บล็อกธรรมดาโอ้โหชุดหนังโอ้โหดาบหนังลงโอ้โห
นี่ ใครเป็นคนจัดของเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกเขาจะชื่อน้องลาวาตุงเอ้ยพี่ลาวาตุงนะ
ได้แล้วก็ชื่อน้ำใจใจน้องน้ำใจด้วย
น้องน้ำใจอย่าลืมถอดหน้าโถนะเดี๋ยวมันเกรียนเกิน
เอาแล้วพี่เดี๋ยวต้องถอด
โอเคนะวันนี้เราก็เปิด ธรรมดา64กองกับไลน์5แล้วก็ D5 นะ
ใช่
โอเคไหนน้องน้ำใจลองเปิดไลน์พี่ดูกันสิ
ดูนะพี่นี่คืออะไร
เปิดตรงนี้วะ
นะ no พี่ชอบด้วย
โอเคช่วยละมาเดี๋ยวมาดูพี่บ้างนะน้องน้ำใจโอเค
โอเคครับพี่
1 2จ้ำ
พี่อย่ากดได้ไหม
อ้าวไม่เห็นมีเลยเลยจ้างมันเราไปเปิดตามไปไหนดีกว่า
พี่เพนเหอะพี่เพนเถอะผมมีร่างสังหรณ์
ป้า
TNT บอยมาจากฟ้า
อย่านะเว้ยอย่านะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา
อย่าพังนะ
โอเคเรารีบไปเปิดกันดีกว่านะลองอย่าเปิดใกล้พี่กระชาเฮ้ยอย่าเปิดใกล้พี่กระชาดิ
เดี๋ยวเราไม่อยากจะเปิดกันนะแน่ ไอ้ยอธิบายแล้วที่ผมวางไปแล้ว
โอเค เอาวางเปิดเลยเปิดเลย ไล่เลยดิ
เฮ้ยโอ้ยได้นี้ยัง
ตรงนี้มีลักกี้บล็อกอยู่ด้วยโอเคอุ้ยติดคุกโอ้ my god
พี่เออถูกต้อง
โอ้โหนี่ขุดไม้ขุด
โคตรนานอุ้ย
โอ้โหน้องช่วยพี่ด้วย
ผมได้นี้ ผมได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเราอะกระบองเพชร
พี่อะไร
enchant อะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะไอ้หนู
มันไม่ได้เจ็บอะไรมันไม่ได้เจ็บดิดู
โอเคเปิดต่ออุ้ยอุ้ยได้
อาจอ อุ้ยเจ็บ
emerald โหที่ทำอะไรไม่ได้เลย
มันร่อนดิ
โอเคอุ้ยอุ้ยตกใจวะ
ตกใจนึกว่าเทียน ที
bone meal กับ ตอปเปอร์มันทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ เออที่ขุดไม้ขุด
โอเคไหนพี่ลองเปิดไลฟ์บ้างดิเอ้ยเปิดดีก่อนดีกว่า อุ้ยได้กล่องเพลงไหนลองเปิด
เราขุดก่อน ขุด
ไม่พอเลย
ไม่ได้ด้วยนะ
โอเค
เฮ้ยพี่โหพี่
นะ อะไรเหรอ
ผมได้ธนูฮันโซ
โอ้โหเดี๋ยวไหนลองยิงมาสิยิงไม่ได้ไม่รู้เขาดู
ไม่ได้ผมไม่รู้ธนู
ว่าแล้ว โอเค
โอเค
ปรับช้าแบบอุ้ยได้บ้าอะไรอ่ะบ้าอะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรวะ
เฮ้ยมีกรงจะปลาบอลที่ขุดมา
อะไรเนี่ย มันคืออุ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
มันคือช่วยกูขุดก่อนน้องน้ำใจเดียวอีก
อุ้ยที่ <laughs> จะไปเอาของพี่
มันคือ โอเค
เดี๋ยว
โหพี่น้องใจพี่รีบไปเปิดดีกว่าพี่อยากสู้กับพี่กัญชาแล้วอะ
โอ้มีธนู
โอเค มาโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันสุดยอดมากพี่
โอ้ที่เสียงโชคปึ๊บ อะไรอ่ะ อยู่ได้ point what the fuck
What the fuck
โอเคพี่เปิดต่อแล้ว
พี่ได้ละ โอ้ย
ว้ายอุ้ยพี่ได้บอลโล่อุ้ย
พี่โดนไม่สนใจ
โอเคช่วยละช่วยละ ปรับเช้า มันจะไม่หายไปในพริบตาเอือ โอเค เดี๋ยว
อุ้ย
เมื่อกี้พี่อ่ะ โอเค
อุ้ยน่าโทร
ไปเปิดละ หุยอ้าวโอ้โหได้ลงศพโอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้ไม่กอด
โอ้ยลงศพใครอะพี่
ลงศพน้องน้ำใจหรือเปล่าอ่ะน้องน้ำใจไปทำหน้ามาแล้วตายปีแล้วปะเนี่ย
เดี๋ยว หมาบินได้หมาบินได้จัดการสอย
เออปล่อยมันไปน้อง สอยเลยสอยเลยวิ่งขึ้นไปโดนเลยน้องไปเรียนแล้วใหม่เจอโอ๊ยติด
โอ้ อะไรตีอะไรพี่
อุ้ยได้อะไรอ่ะอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่บวกลักกี้บล็อกก็ดีกว่า
ไม่ได้สักโลไม่รู้สักอันเลย
อย่า ได้ดีมาเยอะเลยว่ะ
คนละ อะไรคืออะไรพี่ผมพิซซ่ากินว่ะ
ฮะไม่กินอ่ะพี่ไม่หิว
เอาพี่กิน
ไหนกูกินก็ได้
เอ๊ะมันกินไม่ได้พี่
กินไม่ได้อ่ะ โอเคเฮ้ยได้แล้วครับโอ้
โอ
โห damage 10 hero soft
้ โห
โอ้ my god แล้วเนี่ยแหละ
โอ้อะไรอ่ะ
พลังขึ้นเตา <laughs> ใจเย็นๆโอเคไปเปิดแล้วโอเคอะไรอุ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรวะ แล้วผมจะออกไงเนี่ย
ก็ทีเอมาสิดอง
ที่ขุด
เออมันจะตีกูดิหรอก
มือมันลั่นไปเองพี่
โอเคมา
กินอาหารกัน
เปิดต่อได้อะไรไม่ได้อะไรเลยอ่ะ นี่ขนาดกล่องโชค
พี่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบ
เอ็ดดับ เหมือนพี่จะโดนอะไรสักอย่างนะ
ชุดที่หายไป
หุยได้อะไรได้โอ้โห emerald lucky ธนู
ว้า
อ้าวหายอ้าวหาย
ผมมาอยู่บนฟ้าพี่
อ้าว เดี๋ยว
โอ้พี่
ตายแน่นอนจังหวะดีดองน้ำใจ
โอ้โห สุดยอดพี่ผมอยู่ข้างบนนี้ผมของ
ซุงวัดเดซุง
สุดยอดอ่ะ
ของยอดเหรอ
พี่ทีพีมาพี่มาพี่ที
ไหนอยากมีโอ๊ย
ยังไม่ได้ทีพีเลยนะพี่
โอ้
แล้วพี่เนี่ยพี่ผมได้อันเนี้ย
โอ้ my god
ผมให้พี่สองอันเลยผมมีอันเดียว
โอเคขอบคุณมากเลยน้องแล้วเราจะลงไงวะน้อง
นี่ลงอย่างนี้พี่อ๋อ
อ๋อโดดตรงน้ำ เดี๋ยวน้ำไม่ถึงข้างล่างน้องมันยังไม่ถึง
โอ้ยถึงพี่ เรายังไม่ถึงเหรอ
อ๋อถึงพื้นแล้วโอเค
ไม่ถึง
เอาไปน้องเจโอ้โหชุดใจมอนนะโอเคเปิดตอนรีบเปิดดีกว่า
ไปต่อไปต่อ
โอเคอุ้ยโอ้ได้ชุดทอง
ขุดทองขุดทองพี่
ไม่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้หนังสติ๊กมาแต่ไม่มีก้อนหิน
ไม่รู้อะไร อะไรอ่ะ
เฮ้ยไหนน้องลองเสียงโชว์ดิ
โอ้ยผม
อู้
โอ
เฮ้ยแอป้เปิ้ลอะไรอ่ะอ้าวกินไม่ได้
เป็นไร
แอปเปิ้ลสีเดียวกับพี่เลย
เอ้ยสีแล้วสีเดียวกับพี่เลยพี่
เออโอเค
พี่เป็นคนผลิตแอปเปิลนี้ใช่ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันน้องเดี๋ยวพี่เสียงโชคแป๊บ
โอ้
Oh my god
พี่ โอ้ my god จะเสียงดังไม่ได้
Oh my god โอ้ Oh my god Oh my god น้ำ
พี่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 
อะไรทีวีมาดีน้องเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่รีบไปเปิดดีกว่าแล้วขี้บอกเลยเยอะเลยโอเค
โอเค
เราว่าต่างคนต่างเปิดดีกว่าน่าจะได้เร็วๆ
ต่างคนต่างเปิดพี่เชื่อผมใครตายตาย
นี่ยังเปิดได้ไปถึงครึ่งหนึ่งเลยได้ โอเค ก็ยังไม่ได้ของดีบ้างเลยเนี่ยเราเนี่ย
ยังผมร้อนแรงพี่
อ้าว ทำไมที่เปิดอะไรแล้วเราไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยผมค้างพี่ผมค้าง
ทำไมก็ค้างค้างเหมือนกัน
รู้สึกเน็ตหลุดปะ
รู้สึกกลัวค้างเหมือนกันน้อง
ใช่พี่ค้าง ร้อนแรงอ่ะ
พี่บ้าเซิร์ชพี่ไปละ เฮ้ยก็ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้เซิร์ชเกิดอาการกลางลม โอเค
มีอาการเริ่มแล้วนะ
แต่มารีบเปิดกันต่อดีกว่าอุ้ยได้ไก่หูเพชรเต็มเลย
โอ้ได้ดาบได้ดาบ
หูโอ้เพชร
โอ้ได้หัวได้หัวสุดยอดพี่
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ได้สายสุดยอด เปิดลัคกี้บ็อกซ์ตุ่มอ่ะเราดวงดี
น้องน้ำใจแล้วว่าเรากลับไปเสียงเหมือนเดิมดีกว่าไหมพี่รู้สึกลำไยเสียงดีเล็กน้อย
เสียงมันเดิมมันเป็นยังไงอ่ะพี่
เตือนก็พอแล้วน้อง
เสียง
หุยอู้ โอ้ my god ได้ดาบ
โอ้ซอมบี้ยักษ์ โอ้ my god ด้วยนะ
หู โอ้ my gosh โอ้
What the
my gosh
what the what the โอ้โห
อู้ตายไปแล้วโอ้นี่เปิดดีกว่า
ยอดสุดยอดสุดยอดเปิด
ตอนนี้น้องใจก็กลับบ้านไปนอนนะเพราะว่าน้องน้ำใจกับน้องลาวาตุงสอบพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องน้ำใจไปแล้วโอ้ย ได้หมู
นอนน้ำใจคือพรุ่งนี้คือวันตัดสิน
ใช่โอ้ยอ้าวเอาไก่ระเบิด
แต่ระเบิด ชิคเก้นบอม
โอ้ทำไมไก่ไม่เร็วอย่างนี้วะโอ้ย
ผู้อะไร
โอเค รู้สึกว่าผมก็ได้ของดีบ้างแล้วเนี่ย
อุ้ยกันระเบิด
แต่กอดยังไม่ค่อยดีอะไรเพราะยังกอดหนังอยู่เลย นี่ก็กอด
ผมก็ยังกอหนังอยู่เหมือนกันนะไอ้เกาะ
ไอ้แกกอดเพชรแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่เก็บ
แต่เราก็ได้ diamond มาอยู่แล้วก็ไปบวกได้
อุ้ย
นี่ diamond ขุดไปได้อ่ะ
โลกธนูนี้มันนี่เหมือน
อุ้ยดาบอู้ damage 8เองน้อยจัง
ไหนจังได้ไปใจเองไว้จังเนี่ย
น้อยจัง
ไหนจังไหนจัง
โอเคอุ้ยโอ้ได้ชุดน้ำโอ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ
มันคือบอสมันคือบอสมันคือเบสมันคือเบสเบสจะสู้เหรอเบสจะสู้เหรอเบสจะสู้เบสจะสู้
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอุ้ยโอ้โอ้ด้วย ว้าว
จะสู้เหรอ
แกจ๋า
ชิบหายแล้วช่วยดูด้วย
แล้วจะดูพึ่งล่ะ
ช่วยดูด้วยโอเค
ปัญหาไปแล้ว โอเคกินขนมปังแป๊บ เพิ่มวิตามินซี
กินอาหาร
โอเค อ่ะ
อะไรตกใจหมดนึกว่า TNT กับเบิร์ดกับวิ่งละ
นี่อะไร
โอ้
นี่อะไรอ่ะ หูต่อยาวมาก อ่ะอ้าวจมลาวาตาย โดนน้องน้ำโดนน้องน้ำราตุงจมลาวาตายเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ผมจะออกยังไง นี่เปิด
คือบ้านข้างบ้านมาก็ได้
นี่
โอ้ยสเกลลิตุง
มียังทัน โอเคผมบอกว่านั่นนะ
เราต้องรีบเปิดแล้ว
ปุ๊บ ต้องรีบเปิดนะ
เดี๋ยวพี่คชาพังบ้านออกมาได้เดี๋ยวมาฆ่ามาก่อนแล้วสู้กับเขา
<laughs>
โอเค เฮ้ยดาบหินเอ้ยดาบ iron โห damage ยังไม่เท่าของ emerald เลยอะ วัดได้อะไรอะ
เขาเรียกวิชานินจา
เฮ้ยได้ดาบ iron อีกแล้ว
อุ้ย ในชุดไอรอน
เฮ้ยได้อุ้ย skeleton กับแมวหูวิ่งเร็วมากว้าย ว้าย
สุดยอด
ตามแล้ว
อ่ะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน
เปล่ามันดีไปแล้ว
เอาเหรอ
โอเคเปิดต่อ
โอ้เวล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 
หูได้ธนู หู ธนู
โอ้เวลเยอะ
คอ lucky sword ไม่ใช่ lucky sword ดิฮีโร่
โอ้ย สุดยอด
emerald เฮ้ยได้ทีที่โอ้โห
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้ที
ทีสุดยอดตบมือเลยทุกคน
โอ้โหตบมือเลยทีนะ
คุกกี้อะไรอ่ะคุกกี้อะไรกินได้ไหมกินไม่ได้นะ มันคือคุกกี้สีแดง
โอเค บึบอุ้ยได้ดาบโอ้โหดาบกัง
ไม่ใช่กล่องกับดักเนาะ
โอ้โห skeleton เต็มเลยอุ้ย skeleton เต็มเลยลูก โอ้ยเอาลูกธนูมาลูกธนูมา
จิบายละ
โอเคได้ดูได้ดู
โอเค
นี่ลูกธนูไว้ไปยิงนะครับผม
เฮ้ยเราสุ่มเปิดยิง
ได้อะไรได้อันเดิม
ได้นี่เหมือนเดิม
อ้าว
ตกใจ หมด
what the fuck bot
มันคือบอสอ่ะ
มันหายไปแล้ว
อะไรนี่ผมจะบวกกันนั่น
เราก็ได้บ้านสุขสันต์ด้วยโอ้โห
บ้าน
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เจ้าเหรอไม่รู้ของใครอ่ะ
ไม่เอา เอาเถอะเอาเถอะ
น่าจะของเราแหละมั้ง
ขโมยไปเลย
โอเคขโมยละตรงนี้ก็ที่ต้มน้ำ
เราเป็นโจร อุ้ยอุ้ยอะไรอะตกใจ
โอเค เปิดด้วยเหงา <laughs> ขาดวะ
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ยเอา
ทีกับ creeper โอเค เฮ้ยได้บล็อกทอง
เอาตกเอา
อุ้ยโอ Wither อุ้ยอ้าว
what the
เกือบตกใจ
เมื่อกี้รู้เจ้าเมื่อกี้รู้ว่า Wither มันชื่อว่าอะไร
มันชื่อ L E L E L แปลว่าหัวล้อใช่ไหม
มัน LOL
ไม่ใช่ อะ
รู้สึก มันเป็นอีกแล้ว โอเค
โอ้ยโอเคแล้วก็เสือหลุด
ก็เกิด obsidian อีกแล้ว
เสือหลุดนะโอเค
obsidian ทำไม obsidian ครั้งนี้มันหลุดเยอะจังอะหัวอะไร
ไปดูกันเราต้องรีบเปิดก่อนที่เสือจะหลุดอีกรอบหนึ่งครับผมโอเค
จ้า
มาหุยโอ้ได้ของแย่มาก
โอ้ย
เฮ้ยพิซซ่ามันกินไม่ได้เอ้ยอันนี้กินได้เฮ้ยไปกินด้วยกันเร็ว
ไม่ได้ยาเสพติด
งำงำโอ้
ไหนท่าไหนอันไหนอันไหน
นี่ไง ไม่หิว
โอ้ โอ้
โอเค
โอ้ยไม่กินแม่งเลย
ยังอุ้ยอุ้ยอู้ได้มาเพิ่ม โหรู้สึกว่าจะเป็นดีหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดับขอแป๊บนึง
เออ
ว้ายอ้าว
What the what what what
อ้าว วัด
what what what
ไม่มีอะไรสงสัยเป็นแค่ค้างคาว
what what what
ถ้าไปตีค้างคาวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด ติดติด
what what
เฮ้ยมันเป็นไอเพลงนั่นนี่ นี่ไงกว่าเราจะเป็นเพลง
อะไร
นี่ไง โอ้
มันจะได้ยินเสียงอะไรเลย
พอมากก็แกไม่ได้เปิดของ
มัน
แกไม่ได้เปิดตู้เพลงไว้
ใช่ไม่ได้เปิดไอ้นั่น
ฮึบเออ โอ้ my god
เดี๋ยวเปิดนี้เลยเหรอ
โอเคมา
ดาบดาบดาบ
เฮ้ยเปิดโชคร้ายกันครับโอ้ยโอ้โห
จะหลุดกันไม่แปลกแล้วแหละ
โอ้ my god
โอ้ my god เลยทีเดียว
ผมตายแน่เลยเนี่ยโอ้ผมตายแน่เลยอ้าวโอ้ยยังไม่ตายโอเคยังรอดอยู่เฮ้ยได้ดาบ
เดี๋ยวใส่หัวฟูก่อนนะ
หูดาบยักษ์แต่มัน
ที่ขุดพังแล้วอะ
มึงใช้ที่ขุดไม้เหรอ
ที่ขุดพังอะ
อ้าว ขึ้นมาได้ไหม อะเอาได้หัวอเล็กซ์
เออ
นี่อ้าว
อ้วนแล้ว
โอเคอุ้ยม้ากับหัว
คือแบบ
what
what
อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคเฮ้ยได้ขนแกะไม่ใช่ขนแกะอะ
ทำไมพี่บอยโชคร้ายขนาดนี้คะ
ก็ไม่รู้พี่บอยเหมือนกันนะแค่ โอเคเฮ้ยที่ spider อ่ะอ้าว
What
อ้าว
what what
ดอกไม้สำหรับคนแบบบอยไม่ใช่แล้ว
อุ้ย
<laughs> มือไวก็อย่างนี้เลยนะครับ
ตกใจ
โอเคเฮ้ย ของไปดีเนี่ย โหมันยังไม่ได้ก่อนเลยแต่มีแอปเปิลทอง อะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ
กิเลสโตนบินได้
เฮ้ยตีไม่ได้ด้วย What the fuck เฮ้ย
กิ เลสโตน มันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้
อาจจะเป็นเอฟเฟกต์อ้าวแต่นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์แล้ว
สักพักตุ้ม ไม่ใช่เอฟเฟกต์แล้วแหละไม่ใช่เอฟเฟกต์แล้ว
มีเพลงดังด้วย
โอเคนะก็
เปิดแล้วเหรอโอ้ย
What
โหสรุปบทแค่นี้ไหนได้อะไร
เลี้ยงแกะเลี้ยงแกะเลี้ยงแกะมันคือ
โอเคครับแล้วก็รอพี่บอยเปิดดีกว่านะผมนะ โอเคพร้อมยังน้องน้ำใจ
พร้อมแล้วครับ
โอเคไปกันเลย มา
ผมมี
ก็อีกรอบหนึ่งขอพี่
ไม้แต่ โอเค โอเคเปิดยังพี่สรุปจะเอายังเอายังพี่
ตีเลยตีเลย ฮะเอาเลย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 
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยสู้สู้พี่จะอุ้ย
มาโคมาโคจิตกิกปะจิกิกโอ้
เปิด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 มาโคเปิดมาโค
โหตีแรงมากโอ้โหตีแรงมาก
พี่กระชายมือได้2,500ดาบพวกผม damage 14
โอ้ย โอ้โหพี่กัชชาตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้เลือดหายเป็นเกือบครึ่งแถบ เดี๋ยวเมื่อกี้ถือแอปเปิ้ลทำไม
มันเมาส์มันลื่น
จะจบอ้าวเฮ้ยทำไมจบเร็วจังเลยอ่ะ โอ้ โหดาบก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่เนี่ยโอเคนะน้องใจสำหรับวันนี้สนุกไหมน้องใจ นะ
สนุกมากเลยพี่
เย้ก็นะครับถ้าน้องๆชอบให้เปิดแล้วก็สู้กับแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึงสัก
แล้วคนดูสนุกกันไหม
1,000 ไลค์นะผมขอพี่ป้าเอาสักเท่าไหร่
สักผมขอผมไม่มาก
เอ้ยเดี๋ยว
ตกใจ
โอเคนะสำหรับคลิปที่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกด sub พี่บอยแล้วก็กด sub ผมด้วยผมนะครับอย่าลืมกด sub พี่บอยแล้วก็กด sub ผมด้วยผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันครับ
เจอคลิปหน้าตายไปซะไอ้น้องอ้าวตีไม่ได้ตายไปซะตายไปซะ
วันนี้ เย้
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
โอเค